เอายัง
เอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยห้องน้ำอยู่ตรงโน้นซะด้วย
มัวเปล่านะคะ
มัวเป่าคาถามหา ลัยแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แฟนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์ที่ว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องสาว เลยเลิกเป่า คาถา
เสียงไม่ค่อยดีตอนนี้เนาะ
เอาเสียงมันมันมัน
มันไม่เข้าคีย์
ไม่เข้าคีย์กัน ขออีกเสียงได้ไหมเออ มันไม่เข้าคีย์กัน
ตัวนี้แจ๋วกว่า
อยาก เออลองดู
ตัวนี้เสียงหวาน ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้ที่หายมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยทีเดียว
เอาร้องดีๆสักเพลงดีกว่า
พูดถึงแล้ว
เฮ้ยเหมือนเราอยู่ในโอ่ง
ไม่มี อ่ะวันนี้คุณใหญ่วาเลนไทน์นะครับหลังจากที่
ครับผม
นะครับมาร่วมงานตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ทำไมล่ะพี่
กูเกลียดกูเกลียดอ่าฝอยข้าวโพดมึงมากเลยทีเดียว
เนี่ยก็ลองจับดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนของมึงเนี่ยคล้ายๆกัน
ไอ้ตังไร เอางี้เป็นเรื่องเป็นราวสักนิดนึง
ครับผม
หลายคนบอกว่าอยากจะฟังคุณใหญ่วาเลนไทน์ร้องเพลงหวานๆเพราะๆสักเพลงหนึ่งได้ไหม
สบง